มองหันแล้วครับที่ว่าพระธุดงค์เพิ่นมัก มานั่งปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะไม่เจอครับ เอ๊ะเจอแต่หน่อไม้นะครับเนาะ เอา ครับท่านผู้ชมครับบาทพระธุดงค์ครับอุ๊บเจอบาทครับแต่ว่าไม่เจอตัวพระธุดงค์ หรือว่าสิเกิดเอียงขึ้นกับพระธุดงค์เนาะบาทนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเจอพระธุดงค์นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มือนี้เนาะครับเนาะผมกะ ได้มีโอกาส เข้ามากราบนมัสการพระธุดงค์เช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่ หนึ่งครับ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดครับ ตรงนี้ครับเป็นวัดป่า ซึ่งติดกับชายแดนกัมพูชา ซึ่งตอนนี้นะครับเนาะฝนตกหนักทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ตรงนั้นเป็นกุฏิของพระธุดงค์นะครับเนาะที่จำพรรษา อยู่กุฏิหลังนั้นครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินตามมา ด้วยกันนะครับเนาะเดินตามมาด้วยกัน ทำไมเงียบ เชียบจังเลยครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นทาง เข้าไปกุฏิพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดมีแต่น้ำเนาะครับเนาะจะไปยังไงเนาะบ้านนี้ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมหา ทางเข้าไปกุฏิพระธุดงค์ก่อนนะครับเนาะ รู้สึกว่าถ้าเดินไปตรงนี้คงไม่สะดวกแล้วครับ ป๊าดแสดงว่า ฝนตกหนัก ทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เขาทางไหนเนาะบาดนี้ ฮะเดี๋ยวเดินมาทางนี้ครับ เดินมาทางนี้นะครับเนาะ ป๊าดครับ ตรงนี้ก็น้ำท่วม เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับอุ๊บอุ้ย ไอ้ยะอุ้ย คือมันลมๆแต่ละบาดนี้เอีย สิได้บ่เนาะโค้งสุดท้ายพระธุดงค์ อ่า วันนี้ขอให้ปังๆเลยเด้อพระอาจารย์ คำหาอาจารย์ก็ยากลำบากเหลือเกินครับ ป๊าด ตรงนี้ก็ไปไปแล้วครับถ่วมมืดนะครับเห็นไหมครับ ปาด หายกุทงหน้าเนาะครับเนาะ วัดป่านะครับวัดป่าไม่ใช่ทุ่งนาครับแต่ว่ามอง เผินๆครับคล้ายๆทุ่งนาเนาะครับเนาะเพราะว่า น้ำ ตอนนี้ ท่วม กุฏิพระธุดงค์ครับแต่ว่า ยังพอที่จะ หาทางเข้าไปหาท่านได้นะครับเนาะ อ่ะหาหมองก่อนครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับก่อนนะครับเนาะเดินย้อนกลับมาฝั่งนี้ครับ อุ้ย ทางกะเละโพทางนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ยอ่ะ อืม รู้สึกว่ามีเขียดด้วยครับอะไรนี่ ไป เป็นเขียดหน่อยครับตกแห้งบ่แห้งก็เห็นสังเกตครับเนาะมีเขียดน้อยไป อุ้ย ขอโชคขอลาบเด้อมื้อนี้ไม่ได้มาลบหลู่และก็ไม่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ถ้าหากว่าเป็นเขียดเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาจังใดจังใดกับมื้อนี้ขอเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ข้าเด้อสาธุสาธุ อ่ะครับ ก็บอกกล่าวกันไปนะครับเนาะเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลครับ อ่ะตามมาครับตามมา ตรงนี้ไม่ท่วมเนาะตรงนี้ไม่ท่วมอึ๊บหุย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็เจอ แม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ตกใจหมดนะครับเนาะ ทางเขาไปหาพระธุดงค์ครับ มองนี้ก็สิเป็นแม่ตะเคียนทองนะครับ สาธุสาธุ มาเจอตัวเลขสีแดงๆครับเห็นไหมครับ ศูนย์แปดเก้านะครับเนาะศูนย์แปดเก้า ตามมาครับ อุ้ยแม่ตะเคียนทองครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยครับ ต้นบักใหญ่เนาะครับเนาะต้นใหญ่จริงๆครับสามคนนี้จะโอบหุ้มไหมครับนี่ ปาดครับ แสดงว่าแม่ตะเคียนทองครับ ต้องสิงสถิตที่ต้นไม้ตรงนี้แน่นอนครับสาธุเด้อสาธุแม่ตะเคียน วันนี้ผู้ขาเขามาหาพระธุดงค์ มาหาแนวทางโค้งสุดท้ายเพื่อที่จะเอาไปฝาก เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชม ก็ขอให้เจ้าแม่ตะเคียนทอง จงเปิดโชคเปิดลาภด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับดูกันให้ชัดๆครับ นี่นะครับเป็นแม่ตะเคียนทองยักษ์จริงๆครับ ปาดคือต้นใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ ต้นใหญ่แบบนี้ครับต้องมีแม่ตะเคียนสิงอยู่แน่นอนนะครับสาธุเด้อแม่อ่า มีผู้ขา บ่ได้มาลบหลู่เด้อ ครับคล้ายๆเห็นพระเดินลงมาจากโบสถ์ครับ ใช่พระธุดงค์หรือไม่ครับ ไม่น่าจะใช่นะครับเนาะคงเป็นพระที่จำพรรษาอยู่ตรงนี้ครับ อ่าเพราะว่าพระธุดงค์เพิ่นอยู่พูนครับกุฏิอยู่ข้างในพุ่นนะครับเนาะตรงป่าช้าพุ่นนะครับ อ่านี่ก็เป็นเรือโบราณครับเรือโบราณขนาดใหญ่ครับ ท่านผู้ชมเห็นถือว่าเป็นบุญตาแล้วครับ บ่ได้พอกันง่ายๆนะครับเนาะสำหรับต้นตะเคียนยักษ์ ใหญ่ยาวเช่นนี้ครับ อ่าแล้วก็มีเรือโบราณครับปาด เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรือเก่าแก่ครับ ผมมีความเชื่อเหลือเกินครับว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนี้แน่นอนครับสาธุเด้อสาธุ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางกันไปต่อครับเนาะเดินทางกันไปต่ออึ๊บอุ้ย ไปทางไหนเนาะบ้านนี้อุ๊บอุ้ยยุ่งกะหลายครับ ฝนกระตกยุ่งกะหลายน้ำกะหงครับท่านผู้ชมครับ อียะ อุ้ย กุฏินี่เป็นกุฏิห่างบ่ครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอ่า ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เจอแล้วครับทางที่จะไปหาพระธุดงค์ครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นยังไม่ท่วมนะครับเนาะยังไม่ท่วม ซึ่งกุฏิห่างหมดนี้มีพระอยู่บนเนาะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูนะครับเนาะเข้าไปดู หลวงพี่เอ้ยหลวงพี่ หลวงพี่อยู่ไหมครับ หลวงพี่อยู่ไหมครับ หลวงพี่ไหมครับ ไอ้ยะอุ๊ย เสียงอะไรครับท่านผู้ชมครับ อุ๊ย เอาละครับถอยถอยถอยสาธุเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ถ้าหากว่าวิญญาณหรืออะไรก็ตามที่อยู่ ในกุฏิตรงนี้มันนี่ผู้ขา บ่ได้มาลบหลู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เดินทางกันต่อครับเดินทางกันต่อ อุ้ยยุ่งก็คือหลายตราไป ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ป๊าด คือสิมีปลาครับผมคิดว่าน่าจะมีปลาเยอะแน่นอนครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นถนนคอนกรีตตรงนั้นครับ เกือบจะท่วมแล้วครับเกือบจะท่วมแล้วแต่ว่ายังไม่ท่วมครับเนาะ ตามมาด้วยกันครับอุ๊บอุ้ย ว้าย อุ้ยอะ อุ๊บเอา อ่าครับปลอดภัยแล้วครับ เอาครับเดินมาด้วยกันนะครับเนาะเดินมาด้วยกัน เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ เกือบแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่วมถึงตรงนี้เมื่อไหร่นะครับเนาะ คงจะเดินทางไปหาท่านยากเหลือเกินแล้วครับ พระธุดงค์ก็อยู่แต่หม่องไกลๆนะครับเนาะ กุฏิดีๆท่านก็ไม่อยู่ ชอบมาอยู่ใน ป่าในเขา ตามหายากครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับ ผลนะครับเนาะ เห็นไหมครับหลังคาสีแดงๆนั่นแหละครับเป็นกุฏิของพระธุดงค์นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะเดินข้ามไปตรงนี้ครับมันจะข้ามไม่ได้ เพราะว่าน้ำ ท่วมไปหมดเลยครับ ป๊าดครับ ฮะ ตัวอะไรครับ ตกใจหมดเนาะ นึกว่าเป็นปลาผมไม่ใช่นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางกันต่อนะครับเนาะเดินทางกันต่อ มันต้องมีทางอ้อมไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่ะอ้อมมาหมดเลยนะครับ จะได้เนาะพระอาจารย์มานี่จะได้ขึ้นอยู่ได้แล้วป่ะนี่ น้ำคือถ่วมพืชขังคักก็ได้ ออกไปบิณฑบาตได้บ่เนาะพระอาจารย์ แต่ผมก็มองหาอยู่แต่ว่า ตรงเตียง คงจะเป็นหมาพระธุดงค์แหละครับ สีดำๆตรงนั้นนะครับเนาะ อ่ะถือว่าโชคดีอยู่ครับวันนี้ครับ เพราะว่าน้ำบ่ ท่วมหอดทางยางเนาะครับเนาะ เข้าไปได้ไหม ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นเมรุนะครับเนาะเป็นเมรุ ก็ได้ตั้งอยู่หมองหลังปราสาทแล้วครับ ซึ่งผมก็มีความเชื่อเหลือเกินครับว่าวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณตรงนี้ครับน่าจะมีครับ เพราะว่าเป็นเมรุ ชาปนกิจศพกะโอ้โห ไม่ใช่เป็นพันๆนะบอกครับ เป็นพันๆศพนะครับเนาะ ผมคิดว่าน่าจะ สร้างนานพอสมควรครับ โอ้ผมครับสร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับเดี๋ยวขยายกล้องครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเนาะ อ๋อครับสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ เสร็จเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โอ้โหสามปีงบประมาณ โอ้ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านปาด ใช้งบเป็นล้านเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ขนาดเมรุนะครับเนาะเมรุบ้านนอกบ้านนอกครับอาสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณทั้งหลายแหล่มณีพุกขาอ่ะบ่ได้มาลบหลู่เด้อมาเพื่อที่จะหาแนวทางโค้งสุดท้ายจากพระธุดงค์ ก็ขอให้ จงเปิดโชคเปิดลาภ สามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุนั่นแหละครับเป็นกุฏิของพระธุดงค์นะครับเนาะที่เพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่ครับ ถ้าหากว่าออกพรรษา ก็คิดว่าท่านคงจะไม่อยู่ที่นี่แหละครับ ท่านคงจะเดินธุดงค์ ไปต่อแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็เคยคุยกับพระอาจารย์นะครับเนาะ ว่าจะธุดงค์ ไปต่อแน่นอนถ้าหากว่าออกพรรษาครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ จะได้ก่อนสีธุดงค์ก่อนสีออกพรรษากับปังๆเด้อพระอาจารย์ อ่าขอสักสามตัว ตรงๆไปเลยครับพระอาจารย์แล้วก็ สองตัว ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ น้ำท่วมเจิ่งนองไปหมดจริงๆครับท่านผู้ชมครับป๊าด ท่านอยู่ได้ยังไงผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ไอ้ยะ มันยุ่งสิหลายปะโททีนี่ ฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูบริเวณรอบๆกุฏิพระอาจารย์นะครับเนาะ อ่านี่แหละครับ ท่วมจริงๆครับ แต่ว่าก็ยังที่จะมีทางเดินเข้าไปกุฏิได้อยู่นะครับเนาะ คุณครับเห็นแต่หมาพระธุดงค์ หรือว่าหมาออกมาบ่ได้บ่น้ำท่วมเนาะครับเนาะ โอ้ย อืมครับตรงนี้เป็นเนินสูงครับ เป็นเนินสูงนี่ครับท่านผู้ชมครับ เดินเข้ามาได้นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ นี่เป็นคลองนะครับเนาะข้ามคลองมา เอาละครับมาได้แล้วครับ แต่ว่าก็ชื้นแฉะหน่อยเนาะครับเนาะชื้นแฉะหน่อย โอ้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเข้ามาด้านหลังครับได้แล้วครับ อยู่บนนอกพระอาจารย์มาเนี่ย ว้ายสามสี่หอดนะครับเนาะ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับถึงแล้ว พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ ครับไม่มีเสียงตอบรับแต่อย่างใดครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยา อยู่บนนอกบ้าน เห็นแต่ปะกล้วยเป็นหวีเลยครับเห็นบอก กล้วยเป็นหวีหวีเลยครับปะกล้วยเอียงเนาะมันปะกล้วยตานี่บนน้อยเนาะ ไม่อยู่ครับ เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับเนาะ ปาดท่วมพี่ หอดขี้ไฟเลยตัวนี้ปาดครับ เห็นไหมครับ นี่คือม้าพระธุดงค์นะครับเนาะ ม้าพระธุดงค์ตัวนี้ตั้งแต่ผมมาถ่ายทำตั้งแต่เล็กๆครับตอนนี้ก็โตแล้วนะครับเนาะโตแล้วครับ เพียงแต่เนาะพระอาจารย์อยู่บ่ ไม่อยู่ครับกุญแจล็อกครับเนาะ กุญแจล็อก ป๊าดบอกกล้วยคือวีใหญ่แต่บัดนี้ พระอาจารย์ครับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับ เสียง เสียงอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าพระธุดงค์มาแล้วครับ โอ้ไม่ใช่นะครับน้องไม่ใช่ตกใจหมดครับอะ ตกใจหมดนึกว่าพระธุดงค์มา อะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่นะครับเนาะ มาผลเทียงหน้าหน่อยแล้วครับอ่ะตามมาครับ มาแดงเป็นตุผลครับท่านผู้ชมครับมาพระธุดงค์ครับเนาะ แสดงว่าพระธุดงค์ตรงอยู่เถียงหน้าหน่อยอีหลีครับ ป๊าดมาอยู่ไกลแต่เนาะนี่เนาะ ตรงนี้ก็ชื้นแฉะโอ้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ชื้นแฉะไปหมดเนาะครับเนาะ ป๊าด เออ ที่ยุงมาหลายแต่ฝนก็ยังตกอยู่ ป๊าดไปตองกล้วยครับมีแต่แมงกูรูครับ ตรงนี้แหละครับ แสดงว่าที่ตรงนี้เป็นเขต อภัยทานจริงๆครับ มีแต่แมงกูรูนะครับเนาะ อันนี้บ้านเราเรียกว่าแมงกูรูเป็นตัวละบ่นี่ ขออภัยเด้อ ขออภัย มีตัวไหมครับอยากจะรู้ว่ามีตัวไหม มีไหมแมงกูรูมีไหม เป็นตัวเอ้ย โอ้ครับนี่เห็นแล้วครับโอ้ย แสดงว่าเพิ่นกำลังสี กลายเป็นผีเสื้อนะครับเนาะอ่ะ คุณครับหอยตองแตงแซวอยู่ครับ แสดงว่าผีเสื้อเยอะก็เพราะแมงกูรูนี่เองครับท่านผู้ชมครับปาด อ่ะ แสดงว่าตอนนี้ ชาวนาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขางามเลยครับปีนี้ครับ ฝนตกดีนะครับเนาะ ฝนตกดี เมื่อข้าวได้ น้ำได้ฝน ก็สิได้เคี้ยวขจีสินะครับ หน้าหนาวกับเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเนาะอีกบนกับปีใหม่ละครับ เอา ฝุ่นละครับตอนนี้ก็ แนมเห็นนะครับเถียงหน้าหน่อยนะครับเนาะมายำใดก็นำหาตลอดเวลาครับ เพราะว่า พระธุดงค์เพิ่นบ่ได้ใส่โทรศัพท์เนาะครับเนาะก็บ่สามารถที่โทรติดต่อล่วงหน้าเพิ่นได้ ถ้าอยากมาก็ให้มาหาเพิ่นเองนะครับเนาะ โอ้ยครับผม นี่เป็นทางเข้าป่า คิดว่าช่วงนี้ท่านคงไม่ไปปฏิบัติธรรมในป่าตรงนี้แน่นอนครับเพราะว่ามีแต่น้ำนะครับเนาะ น้ำแล้วก็เฉอะแฉะไปหมดแล้วครับ อ่ะ ตามมาครับ ท่านไม่ไปไหนแน่นอนครับต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนถ้าไม่อยู่กุฏิก็อยู่ตรงนี้แหละครับมีสอง อย่างแค่นั้นนะครับเนาะ แต่ว่าทางที่ผมยางนี่หรอมาอึ๊บอุ้ย อุ้ย มีแต่น้ำครับเบ้ยเปียกหมดแล้วครับ เปียกหมดแฉะหมดเอ้า อึ๊บ อึ๊บ ปาด ปาดน้ำใสสะอาดนะครับเนาะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าธรรมชาติจริงๆ ชนบท เป็นน้ำที่ใสสะอาดจริงๆครับ อือหือพี่ครับไหลลงมาตรงหน้าเขานะครับเนาะ ธรรมชาติจริงๆครับ อึ๊บอ่ะตามมาครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่าถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถึงแล้ว มองหันแล้วครับที่ว่าพระธุดงค์เพิ่นมัก มานั่งปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ ตามมาครับ อึ๊บ อุ้ย อ่า ถึงนะครับท่านผู้ชมครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาธุสาธุ พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ มิดซีรีอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอ๊ะ ไปใส่นอบานนี้ อีกมุจักมือหวยรัฐบาลไทยก็สิได้ทำการออกแล้วนะครับเนาะจังไดก็อยากหูแนวทางโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์นะครับ ว่าโค้งสุดท้ายนี่พระอาจารย์สิให้ตัวใดเนาะครับเนาะ สาธุสาธุ อยู่ใส่นอพระอาจารย์มาเลย หรือว่าท่าน ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ครับไม่เจอครับ เอ๊ะเจอแต่หน่อไม้นะครับเนาะ หมดซื้อว่าหน่อไม้นี่เก็บ ขึ้นมาใหม่ๆครับแสดงว่าพระธุดงค์ ต้องอยู่แถวนี้นะครับเนาะแต่ว่ายังหาไม่เจอ อ่ะพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ อยู่ใส่นอพระอาจารย์นะ ได้ยินเสียงครับเมื่อกี้นี้ ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนนะครับเนาะ เอา ครับท่านผู้ชมครับบาทพระธุดงค์ครับ เมื่อกี้ผมก็มาคือไม่เห็นครับไม่เห็นจริงๆครับ อ่ะหมาพระธุดงค์ก็มาครับ อุ้ยมาแต่ตอนใดละบาดนี้ ไอ้ยะครับท่านผู้ชมครับ แปลกประหลาดครับ เจอบาทพระธุดงค์ครับแต่ว่าไม่เจอตัวพระธุดงค์ครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปหากันเนาะพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ อยู่บนนอครับพระอาจารย์อุ้ย อุ๊บเจอบาทครับแต่ว่าไม่เจอตัวพระธุดงค์หรือว่าสิเกิดเอียงขึ้นกับพระธุดงค์เนาะบาทนี้ อายะ มันทหารเขมรลักผ้าพระธุดงค์ไปกับพ่อจักครับ มันหนาเสือเนาะเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเจอพระธุดงค์นะครับ ไอ้ยะ เมื่อกี้ผมผ่านมาทั้งผีครับ ไม่เห็นครับ เอา บทสิปลาคนขึ้นกับปลาคนขึ้นซื่อๆนะครับเนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงครับท่านผู้ชมครับ ผมเดินมาตรงนั้นไม่เห็นท่านครับแต่ว่าที่ตรงกระท่อมก็ไม่เห็นบาทพระธุดงค์ เผลอแป๊บเดียวผมเห็นบาทพระธุดงค์ เห็นไหมครับ พร้อมกับหมาพระธุดงค์ครับอยู่ตรง เถียงหน้าหน่อยครับ ไอ้ยาเกิดอีกอย่างขึ้นนอกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วครับ หายไปแล้วครับ ผมก็ได้นำ กาแฟ แล้วก็นมนะครับเนาะ เป็นกาแฟแล้วก็นมแล้วก็สาด เอามาปูให้พระธุดงค์นะครับอ่ะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์ครับ โอ้ไปพอดีแล้วครับพระอาจารย์ครับ เผลอแป๊บปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บครับไปโผล่ตรงโน้นเองแล้วครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ อุ้ยผมก็นำหาจนเมื่อยเมื่อกี้นี้ ผมว่าแล้วว่ากุฏิพระอาจารย์น้ำท่วมไปอยู่ไสน้อผมว่า ครับน้ำท่วมครับ ผ่านมาตอนแรกก็บ่เห็นนะครับพระอาจารย์ บาทก็บ่เห็น เห็นแต่เถียงหน้าหน่อย พอผมถอยหลังมาอีกเอ้า บาทมาได้ยังไง และเจอพระธุดงค์โผล่ตรงนี้ เป็นความอัศจรรย์ครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับ จริงๆครับจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปูสาดปูเสือให้กับพระอาจารย์ของเราเนาะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งอ่ะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ปูเสือนะครับเนาะปูสาด อ่ะนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับนิมนต์ครับ โอ้ยครับ เล่นเอาขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ ขนหัวลุกจริงๆนะครับเนาะ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุญาติโยม
วันนี้ผมก็ได้นำเครื่องดื่มมาถวายพระอาจารย์ครับ โปรดพระอาจารย์จงรับไว้ครับเนาะสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อมาจังได
เมื่อกี้ผมเขาไปตามหาพระอาจารย์ที่กุฏิ
น้ำท่วม
โอ้ว่าอยู่น้ำท่วม
น้ำท่วมหอดบันไดเลยยาง
อืม
เล่นน้ำปลา
ครับ แต่ผมคิดว่า น้ำท่วมแบบนี้พระอาจารย์คือสิบ่ออกมาปฏิบัติธรรมอยู่เถียงหน้าหน่อยแต่ว่าผมก็คาดเดาผิดครับพระอาจารย์ครับ ซึ่งญาติโยม เอฟ ซี ก็รอแนวทางจากพระอาจารย์โค้งสุดท้ายพ่อสี มีความเมตตาฝากญาติฝากโยมให้พิจารณาบ่ครับพระอาจารย์
มีอยู่
อืมครับ อาจารย์ครับ
เพิ่มแต้มให้อีก
อ๋อ เป็นยังไงครับพระอาจารย์
คืองวดก่อนนั้นบ่ได้เพิ่มแต้มให้มันออกห้าแปดนี่บ่
อื
มาให้ห้าเจ็ด
ม ตอนนั้นงวดที่แล้วอาจารย์ที่ว่าเน้นๆหาเจ็ด
แม่น
แต่ว่าออกหาแปด
บ่ได้เพิ่มบ่ได้เพิ่มแต้มเพิ่มแต้มขึ้น
อ๋อ บ่ได้เพิ่มแต้มให้เนาะครับเนาะ จะได้ครับอาจารย์นอนรับฝันดีบ่
ฝันอยู่
ได้ยินเสียงปืนเสียงหยังเขมรบ่ช่วงนี้
มิดสิลีบ่ได้ยินอยู่ใกล้อยู่ใกล้เติบอยู่
มิดซีรี มันอยู่ไกลเติบเนาะ
แม่น
อยู่ไกลชายแดนเติบเขาว่าตอนนี้สิ มีการอพยพอีกก็ได้อาจสิเกิดการปะทะรอบสองมาสันเถาะ
อืม
ก็ขอให้ ชาวบ้านพุทธศาสนิกชนเพิ่นปลอดภัยเนาะครับอาจารย์
สาธุ
สาธุครับ
ปลอดภัย
โค้งสุดท้ายนี่ครับอีกมุจักมือนี่ แนวทางของพระธุดงค์ คิดว่า เป็นตาครับพระอาจารย์ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ตายอยู่ผ่านให้ดอกวัน
เอาละอืมเห็นไหมครับ พระอาจารย์เปิดบาตรแล้วครับในบาตรไม่มีอะไรครับ แต่ว่าเป็นโชคเป็นลาภครับเนาะ
มันจะสู้
เป็นโชคเป็นลาภในบาตรพระอาจารย์ อ่าครับท่านผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวรอพระอาจารย์ เสียได้ประทานโชคประทานลาภ ลงในกระดาษนะครับเนาะ ค่อยมาลุ้นกันว่าอาจารย์โค้งสุดท้ายครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม ปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบแปดครับพระอาจารย์ใส่ตัวใดครับ เอาละครับตอนนี้พระอาจารย์ก็เขียนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันครับเนาะ ให้อาจารย์ใส่สมาธิก่อนครับ อย่าหลายตัวเลยเด้ออาจารย์
อืมอันนี้ละ
เอาหน่อยๆแน่ พุทธศาสนิกชนก็มีทุนหน่อย หลายตัวก็บ่เป็นหยังอาจารย์ก็ เคาะ วงกลมให้มัน ปังๆเลยนะครับพระอาจารย์เด้อพ่อญาติโยมจะได้มีเงินมีทอง เอามาทำบุญ ครับท่านผู้ชมครับดูนะครับ เอาละครับมาแล้วครับมาแล้ว อาจารย์เคาะให้แล้วครับ
เพิ่มแต้ม
อืมตัดให้เรียบร้อย
ท่าน เพิ่มขึ้นเพิ่มลง
อ๋อเพิ่มขึ้นเพิ่มลง อ่ะครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ มาแล้วครับ ขออนุญาตเด้อครับพระอาจารย์ ขออนุญาตให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ท่านผู้ชมครับดูกันให้ชัดๆนะครับเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายครับ เจ็ดสามหกนะครับเนาะ อ่าเลขสองตัวอาจารย์ตัดให้พร้อมก็คือสามเจ็ด ส่วน เลขล่างน่าจะเป็นห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ สามเจ็ด พระอาจารย์มีสื่อขึ้นสื่อลงเองครับดูมีแค่นี้จริงๆครับ
โอเคนี่ละ
โอแค่นี้จริงๆเนาะ
เพิ่มให้เรา
เพิ่มให้เป็นที่เรียบร้อยก็คือสี่ศูนย์ใช่ไหมครับอาจารย์
เมื่อก่อนไม่ได้เพิ่มคือเอาแต่หาเจ็ดนี่
อ๋อครับ
หาแปดไม่ได้เอา
อืมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็
ท่านนี้มีสามตัว
เขียนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ แสดงว่าเป็นบนหรือเป็นล่างครับอาจารย์
บนบน
อ๋อเป็นบนเน้นบน
บนล่างน้ำละกันไว้
อ๋ออาจจะออกล่างก็ได้
ก่อนมาหาเจ็ดหาแปดมันเลิกล่าง
อืมครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับเนาะ
จับ
เดือน สิบปีหกแปดครับ ซึ่ง พระอาจารย์พระธุดงค์ครับเคาะให้แล้วครับ ดูกันนะครับเนาะ เลขสามตัวเจ็ดสามหก อ่ะส่วนเลขสองตัวก็จะมีห้าศูนย์ สี่ศูนย์และสามเจ็ดนะครับเนาะ ซึ่งอาจารย์ก็เคาะให้ ที่ท่านชอบก็คือสามหกและห้าศูนย์ครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ หากว่ามันตรงใจก็ว่ากันไปถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ
เอาสามหกก็หาศูนย์
อ๋อครับอาจารย์ย้ำสามหกกับห้าศูนย์เดี๋ยวให้พระอาจารย์เคาะวงกลมเน้นย้ำหน่อยครับว่าตัวไหนครับสำหรับคนที่ทุนน้อยจริงๆครับอาจารย์เคาะย้ำหน่อยครับ ตรงไหนครับพระอาจารย์ครับย้ำหน่อยครับ สามหกกับห้าศูนย์ครับเนาะ ครับ อาจารย์ช่วยวงกลมให้อีกเพราะว่าพุทธศาสนิกชนบางคนก็บอกเข้าใจนะครับเนาะอ่ะ วงกลมให้เลยครับตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์สามหก เอาละครับเผื่อท่านผู้ชมไม่เข้าใจสามหกนะครับเนาะ สามหกสามหกและก็ห้าศูนย์ครับเอาละครับนี่คือสำหรับคนที่ว่าทุนน้อยครับ อ่าชัดเจนนะครับเนาะชัดเจนครับสามหกและห้าศูนย์ครับสาธุสาธุ หากว่าท่านผู้ชมสิ นำไปตัดเด่นเลขสามตัวอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเนาะ ถ้ามันตรงจิตตรงใจก็ว่ากันไป ถ้าว่ามักกะผ่านนะครับเนาะ สังเกตนะครับเนาะเอาละครับ เรียบร้อยนะครับเนาะถ้าเห็นแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้ครับมาแคปหน้าจอไว้
เลขสามตัวแต่มากับมัก กันสามตัว
อืมอืม
เจ็ดสามหก
ครับสามตัวก็ชอบ ครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ ผมก็สิขอกราบลาพระอาจารย์ครับ
สาธุเจริญพรญาติโยม
สาธุสาธุ ก็ขอให้ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี นะครับเนาะ จง มีโชคมีลาภครับให้สมหวังสมปรารถนาสำหรับงวดนี้ ก็ให้ปังๆถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ